สวัสดีค่ะ วันนี้เราพานานามาแวะเยี่ยมชมอาสนวิหารแม่พระบังเกิด หรือในชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Nativity of Our Lady Cathedral ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลบางนกแขวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เป็นอาสนวิหารประจำเขตมิสซังราชบุรี ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่การบังเกิดของพระแม่มารี และถือเป็นสถานที่สักการะอันศักดิ์สิทธิ์ของคริสตศาสนิกชนนิกายโรมันคาทอลิกที่อาศัยอยู่โดยรอบค่ะ อาสนวิหารแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยบาทหลวงเปาโลซาลมอน มิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ใช้เวลาก่อสร้างถึง หก ปี เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิก ที่สร้างขึ้นด้วยอิฐเผา ผนังฉาบด้วยปูนตำกับน้ำเชื่อมจากอ้อยใสสีดำ ภายในประดับด้วยกระจกสีที่สวยงามจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งกระจกสีเหล่านั้นนะคะ จะเป็นภาพเล่าเกี่ยวกับพระนางมารีพรหมจารีตามคัมภีร์ไบเบิลค่ะ และภาพต่างๆนะคะของบรรดานักบุญทั้งชายและหญิง มีรูปปั้นธรรมาสน์ อ่างล้างบาป ขาเทียนในลักษณะต่างๆนะคะ และรูปแกะสลักประดับบานประตู บรรยายเกร็ดความเป็นมาประวัติในคัมภีร์ไบเบิลตามศาสนาคริสต์ค่ะบรรยากาศภายนอกนะคะ ก็จะหันหน้าไปเจอกับแม่น้ำแม่กลองพอดีเลยค่ะ